เรียกก็มา หรือไปอยู่บนสะพานก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่จะคอยไปสังเกตการณ์
เรา ก็ รอดูรถ 417 นะครับ ก็
ทำขบวนเรียนหัวแล้วจาก RSN แน่นอน
เมื่อกี้กล้องดับนะครับ ตอนที่นะ สถานีนะครับบอกว่ารถกำลังจะเข้านะครับ ก็ เรา จะมา แม่เอาพี่ไก่ออกไปจากกล้องหน่อย
ตอนพี่เห็นสีส้มอยู่ มันใช่ปะนั่นน่ะ
ไม่ใช่หรอ
สีส้มพี่เห็นอยู่
ไหน เออจริงจริง
โอ้
รถจะมาแล้ว
มันจริงปะนั่นน่ะ
จริงจริง
เราบอกให้นายซูมยังไง
เออเขาซูมใหม่นะครับ
โอ้ my god นั่นไงของแท้จริง พี่มองไม่เห็นมา
โอ้โหซูมระดับ20แบบนี้ นั่นไงครับ มาแล้วครับตัวตึงของเรา
ไหน
กล้องมันซูมไม่ได้
นักวิ่งแห่งแดนอีสาน
นักวิ่งแห่งแดนอีสานนะครับ
นักวิ่งแห่งแดนอีสาน
ก็นะครับ เราจะปรับกล้องธรรมดาแล้วนะครับ ก็ผมไม่อยากซูมแบบนี้มากมันเวียนหัว
พี่เห็นหัวส้มๆทำขบวนพี่ว่านะไอ417เนี่ยมันทำด้านหลังหัวแน่นอน
รถก็จะมาแล้วนะครับเห็นสีส้มๆนั่นไหม
เนี่ยซูมก่อนโอ้โห
โอ้โหนิ้วเต็มๆนี่นะครับ
อย่านิ้วออก
นี่นะครับ417นะครับไม่รู้ว่าหมายเลขอะไรนะครับ
อย่าหลุดลุ่ยเลยก่อน
เดี๋ยวเราซูมแบบปกตินะครับ
อย่าหลุดลุ่ยนะพี่พอเห็นอยู่นะ
มีใครถ้าใครสายตาดีก็จะเห็นนะครับใครสายตาไม่ดีนะครับ ก็ต้องซูมเอานะครับผมไม่รับประกันนะ
ก็บอกว่าเขาก็พูดว่ากล้องมองไม่เห็นต้องซูม
ก็รถจะ นี่นะครับรถก็หลีกรถก็มาชานชาลาที่1แล้ว2ตู้ไหม เออไม่ใช่
ตู้แน่นอนสี่ตู้
<laughs> ครั้งที่2นี่ที่ได้เจอรถ4ตู้เลยนะ
มันมีสี่ตู้ไง
ก็รถในมุมมองชีวิตจริงรถก็มาแล้วครับใครมองไม่เห็นก็รอดูตรงนี้นะครับ
สี่ตู้นะเพราะว่ามันไม่ใช่
รถมาแล้วอ้าวพี่บัง นี่ครับมุมมองตรงนี้รถมาแล้วครับ ไม่ใช่ Special Express แต่เป็น รถ
ท้องถิ่นแน่นอน
ท้องถิ่นนะครับรถท้องถิ่น ก็รถมาแล้วครับเราก็ต้องยืนหลังตรงนี้นะครับ ก็รอดูนะครับทุกคนผมขอโทษนะที่แบบไม่ได้ถ่ายเห็นรถไฟเต็มๆเพราะนี่ไม่ใช่จัตุรัส นี่มันบ้านก่อน รถก็จะมาแล้วครับ ดูเหมือนว่ารถน่าจะเข้าชานชาลามาแล้ว แล้วในสถานีก็โบกธงเขียวเพราะอะไรไม่รู้ รถนี่เบรกนะครับ
ก็ขยับมาอีกลูกถอยหลังมาก
ถอยก่อนนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ29ที่ใหญ่ตึงๆนะครับ
โปรดทราบที่สถานีบ้านเกาะที่นี่สถานีบ้านเกาะ
บอยไม่ใช่บ้านเรานะ
ผู้โดยสารก็ลงจากขบวนรถเข้ารถได้ทศ4ของสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถถูกต้องนะครับใช่ครับที่นี่
สวัสดีครับ
เกาะ
นี่นะครับ ว้าย ก็อยู่ใกล้แบบนี้กลัวด้วยสิ
ไอ้กลัวสูตร
Special Express ออกแล้วครับ บ๊ายบายให้ด้วยครับ ไปแล้วครับ4ตู้ครับ เสียงโคตรดัง ซิ่งแบบเด็กแว้น ซิ่งแบบเด็กแว้นเลย เครื่องแรงอย่างกับเด็กแว้นเลยครับ แรงเกินพี่ ก็ไม่มีแล้วหมดสถานีตึงๆ นี่นะครับไปแล้วครับ ฮะ ตอนนี้นะครับรถก็ไปบ้านกระโดนต่อนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับนี่จากบ้านเกาะไปบ้านกระโดนนะครับ Special Express แม่ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับจุ๊บ